สามเอ้ยสี่เดือนแล้ว วันนี้วันที่เท่าไหร่นี่ วันที่ยี่สิบสองก็สี่เดือนกับอีกสองวันเนาะ เนาะ เออมันน่ะว่ายิ้มหวานนะ ยิ้มหวาน ยิ้มนะยิ้มเบิ่งจับมือพ่อหน่อยจับมือพ่อโอ้จับมือพ่อด้วย แล้วยิ้มเลยติล่ะยิ้ม ยิ้ม ยิ้มเอ้ยยิ้มสันตะยิ้ม อ่ะยิ้มหน่อย อ่ะยิ้ม อ้าจับมือพ่อไว้เอ้ น่าเพิ่นกำอย่างแน่นเลยว้ายโชว์พุงบ่เฮ้ยโหขาขายกกันไหมยัง โอ้ยกขาสูงเลยผู้สาวหน่อยสาวลุงเนาะ ไอ้ซื้อลุงว่า ซื้อลุงบ่ เออวี คือโหซื้อเจ้าของ ซื้อลุงมันบ่ เออ <laughs> ฮ้อนบ่ลูกอาบน้ำเนาะ อาบน้ำเด้อ อาบน้ำ แหมมันยิ้มเว้ยมันจับมือพ่อด้วยมันยิ้มเว้ยมันจับยิ้มเว้ย มันยิ้มเว้ยมันยิ้มเว้ยกำแน่นเลย อ่ามันกำแน่นเลยกำแน่น มาบ่ ลูกบ่ อาบน้ำเด้อ บ่ เออ อาจารย์ ยิ้มดิล่ะ ยิ้ม ยิ้ม โอ้ เออ อาลุงเนาะ ซื้อสายลุงค่ะ เฮ็ดหยังโอ้อารมณ์ดีตื่นแล้วอารมณ์ดี อะตึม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  เออตื่นแล้วอารมณ์ดีเลย ลุกบ่อ่าลุกเนาะแล้วไปพออาบน้ำโอเคแค่นี้แหละลุกก่อนเนาะ